ทุเรียนเตาเผาคืออะไรนี่นะวันนี้ควีนโอเอาตัวอย่างของทุเรียนที่บ้านเราชาวใต้นะคะจะเรียกว่าทุเรียนเตาเผาหรือว่าถ้าเป็นชาวตะวันออกเนี่ยค่ะเขาจะเรียกว่าเป็นฝีดาษอะค่ะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยเรามาดูกันใกล้ๆกันนะคะไอ้คำว่าเตาเผาเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นทุเรียนที่มีลักษณะไม่ไหม้เป็นสีน้ำตาลนะคะคล้ายๆทุเรียนทอดนะคะมันจะเป็นอาจจะเป็นทั้งลูกหรือว่าอาจจะเป็นบางส่วนเป็นบางภูก็ได้ค่ะซึ่งเนื้อของเขาก็จะเป็นสีขาวๆมันจะด้านๆจืดๆกินไม่ได้นะคะพวกนี้ค่ะ ซึ่งทุเรียนเตาเผานะคะมันจะเกิดจากการที่อาหารที่เขาส่งมาเลี้ยงเนี่ยไม่เพียงพอนะคะทุเรียนจะเกิดการสร้างเนื้อแต่ว่าทุเรียนไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรแล้วก็จะทำให้ไม่สามารถที่จะส่งอาหารไปเลี้ยงผลได้อย่างเต็มที่เนื้อที่แกนของเขาจะมีลักษณะเป็นแบบแข็งๆแล้วก็มีสีซีดนะคะมีรสขมอาจจะเป็นบางส่วนหรือทั้งผลก็ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะเกิดจากการที่ทุเรียนแตกใบอ่อนค่ะขณะที่ทุเรียนกำลังสร้างเนื้อโดยเฉพาะภาคใต้เนี่ยค่ะฝนตกหนักมากๆเลยแล้วทุเรียนมันก็จะเป็นหลายรุ่นถูกไหมคะพอทุเรียนเป็นหลายรุ่นเนี่ยรุ่นนี้ติดลูกแล้วอีกรุ่นหนึ่งออกดอกมาแล้วเจอฝนเจอใบอ่อนเข้าไปเต็มๆเนี่ยค่ะก็จะกลายเป็นเตาเผาแบบนี้เลยซึ่งแนวทางในการจัดการสวนให้ได้ผลผลิตที่ดีเนี่ยค่ะจะไม่เป็นเตาเผาก็จะต้องลดการแตกใบอ่อนในช่วงที่เขาพัฒนาช่วงประมาณสัก แปดถึงสิบ สัปดาห์หลังจากดอกบานนะคะแล้วก็จะต้องมีการเขาเรียกว่าถ้ามันแตกใบอ่อนมาแล้วเนี่ยก็พยายามเร่งใบอ่อนให้มันแบบแก่จัดสมบูรณ์ให้เร็วที่สุดอะค่ะเพราะถ้าเกิดว่ามีทั้งลูกด้วยใบอ่อนด้วยแล้วน้ำมาเยอะๆแบบนี้ยังไงมันก็อาจจะเป็นเตาเผานะคะปกติแล้วบ้านควีนโอนะคะก็จะไม่ได้เป็นแบบเตาเผาเยอะขนาดนี้นะคะอันนี้ผ่ามาสองลูกก็เจอสองลูกแล้วค่ะแต่ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นทุเรียนเบญจพรรณค่ะอย่างอันเนี้ยเป็นเอ่อเขาเรียกว่าก้านยาวแล้วอีกอันนึงที่ผ่าแล้วเจอก็คือเป็นชะนีค่ะแต่ว่าหมอนทองไม่เป็นนะคะคนที่ทานทุเรียนเจอเป็นเตาเผาแบบนี้ก็อาจจะต้องเคลมกันไปแต่ชาวสวนนะคะก็ดูแลดีๆค่ะพยายามอย่าให้แตกใบอ่อนในช่วงที่เขาเข้าเนื้อมันจะทำให้คุณอ่ะขายทุเรียนได้ราคาดีไม่ต้องเสียแบบนี้นะคะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย